ในที่สุดฉันก็สำเร็จการศึกษาจากสถาบันนินจา
ยินดี ยินดี ยินดีด้วยนะศิษย์น้อง
ขอบคุณศิษย์พี่ทุกๆท่านที่คอยชี้แนะค่ะ ถ้าไม่ได้ศิษย์พี่ทุกคนวันนี้ฉันก็คงไม่จบ จากนี้เป็นต้นไปฉันสัญญาว่าฉันจะเป็นนินจาที่ดี
ดีมากลูกศิษย์ข้า เจ้าจงรับภารกิจแรกไปซะ จงไปช่วยปราบโจรและช่วยเหลือผู้คน
รับภารกิจแรกมาแล้ว ขอไปทำก่อนนะ ฮ่า เหนื่อยจังเลยกับการทำภารกิจ เป็นนินจานี่ไม่ง่ายเลยนะ กลับสำนักไปหาพวกศิษย์พี่ดีกว่า จะกินให้อิ่มและอาบน้ำให้สบายตัวเลย นิ่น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 ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมมีไฟไหม้สำนัก ศิษย์พี่ ศิษย์พี่ ศิษย์พี่ตายหมดเลย เกิดอะไรขึ้นกัน ใครกันมาบุกสำนักของเรา ข้างในยังมีคนรอดไหมนะ เข้าไปดูดีกว่า นิ่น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 ศิษย์พี่ ท่านอาจารย์ ข้างในไฟไหม้แรงมากเลย ทุกคน ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ศิษย์น้อง
ฮะ เสียงคนรอดชีวิต ศิษย์พี่ ท่านยังไม่ตาย เกิดอะไรขึ้นกัน
พวกแก๊งยากุซ่ามันบุกเข้ามาและมันฆ่าพวกเราหมดเลย ศิษย์พี่ใหญ่ยังรอดชีวิต ถูกมันจับตัวไป ศิษย์น้องต้องไปช่วยศิษย์พี่ใหญ่นะ เจ้าคือความหวังเดียวของสำนักเรา
ศิษย์พี่ ศิษย์พี่ต้องไม่เป็นอะไร ข้าจะพาศิษย์พี่ไปรักษาเอง
มันไม่ทันแล้วล่ะ ดูเลือดศิษย์พี่ด้วย พี่จะตายแล้วนะ แอะ
ไม่ ศิษย์พี่ ศิษย์พี่ใหญ่ รอก่อนนะ ศิษย์น้องคนนี้กำลังจะไปช่วย เจ้าแก๊งยากุซ่า แล้วเราจะได้เห็นดีกัน เลือดต้องล้างด้วยเลือด แกทำลายสำนักฉัน ฉันก็จะทำลายพวกแก นิ่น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 ด้านหน้าแก๊งยากุซ่า มีคนคอยเดินลาดตระเวนเฝ้าประตูอยู่2คน เราต้องจัดการพวกมันให้เงียบเชียบที่สุด ให้สมกับเป็นนินจา ขับรถชนพวกมันให้ติดผนังไปเลย เหลืออีกคนนึง ตายซะเถอะแก เรียบร้อย ต่อไปก็เข้าไปดูข้างในสิ เราคนเดียวจะทำสำเร็จไหมเนี่ย อนาคตสำนักฝากไว้ที่เราแท้ๆ โอ๊ะ ตรงนี้มีปืนบาซูก้าอยู่ เอาไปกินซะหนึ่งเม็ด แน่จริงก็ตามมาสิ ปืนนี่มันแรงจริงๆ ยังเหลือพวกมันอีก ลองดาวกระจายหน่อยสิ อุ้ย ผิดทาง ไม่น่า work ใช้กระบี่แล้วกัน มา เข้ามา พวกแก นี่ อย่างเท่ ตายเรียบเลย ศิษย์พี่น่าจะโดนขังไว้ชั้นบน กำลังไปช่วยแล้ว รออีกนิดนะคะ ศิษย์พี่ เอ๊ะ ห้องอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ ตายแล้ว พวกมันมีอีกเยอะแยะเลย เอาบาซูก้าไปกินอีกสักหนึ่งนัด หนึ่งนัด และอีกหนึ่งนัด หมดหรือยังนะ เหนื่อยเอาเรื่องเลยเนี่ย
จ๊ะเอ๋
ว้าย โผล่มาข้างหลัง ฟัน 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 โชเระ จบจริงๆสักที ขึ้นไปหาศิษย์พี่ดีกว่า ศิษย์พี่น่าจะอยู่ห้องขวามือ ศิษย์พี่คะ ศิษย์น้องมาช่วยแล้ว อ้าว ทำไมศิษย์พี่หลุดออกมาได้ล่ะ
อย่าเพิ่งพูดอะไรเลย เรากลับสำนักกันก่อนเถอะ
ได้ค่ะศิษย์พี่ เรากลับสำนักกัน ไม่เหลือ ไม่เหลืออะไรเลยค่ะ ทุกคนตายหมดแล้ว
ใครว่าไม่เหลือล่ะ ก็ยังเหลือเราสองคนไง ศิษย์น้องอย่าเสียใจไป เราสองคนมาช่วยกันทำให้สำนักเรายิ่งใหญ่ดังเดิมเถอะ
ค่ะ ศิษย์พี่ เราพยายามไปด้วยกันนะคะ